สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเกษตรผสมผสาน อิสานพาเฮ็ดนะคะ มื้อนี้สาวน้อยกะสิพามา เบิ่ง ต้นองุ่นต่อป่าที่สาวน้อยได้ควบแน่นไว้จากคลิปที่แล้วนะคะกะสิมาอัปเดตเบิ่งว่า มันสิแตกตาบ่มันสิรอดบ่เนาะค่ะ สาวน้อยก็ได้สั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สิมีอยู่สี่ต้นนะคะ ก็มี ไวมะละกา ลุส บิวตี้แฟมค่ะสี่ต้นนะคะก็มาเบิ่งนะคะว่าเขาสิแตกตาหมดซุต้นบ่ การควบแน่นด้วยวิธีนี้เขาสิแตกตาหมดซุต้นบ่นะคะก็ มาเบิ่งกันเลยนะคะ ว่าสิได้ผลบ่นะคะ ระหว่างที่ควบแน่นไว้นะคะ เป็นเวลาหกมื้อนะคะ กับมันเติมน้ำเบิ่งน้ำทุกมื้อเนาะค่ะ มันเติมน้ำแล้วก็เบิ่งน้ำใน ในกระป๋องนี่นะคะ ใน ในภาชนะนี่นะคะ มันเบิ่งว่าน้ำเขาบกบ่ถ้าน้ำเขาบกก็เราก็เติมนะคะ อย่าให้น้ำเขาบก เพื่อสิ ให้เขามี ไอน้ำขึ้นข้างบนเนาะค่ะ อันที่สาวน้อยควบแน่นคือควบแน่นแบบเปิดนะคะ แบบระบายอากาศได้เนาะค่ะบ่ได้ปิดหมดเลย ให้เขาระบายอากาศจงช่องว่างตรงข้างล่างนี่เนาะค่ะ ให้เขาระบายอากาศ ให้อากาศเขาถ่ายเท สามารถ เข้าได้ออกได้เนาะค่ะ อากาศเราบ่ได้ปิดแน่นหมด ก็มาดูกันเลยนะคะว่าเป็นจั่งใด มาดูกันเลยค่ะ อืม เอ่อ อันนี้ก็ อ่า นี่หน่อแรกเนาะค่ะ ตอแรกนะคะ อืม ตอแรกแตกแล้วนะคะ ยาวแล้ว เห็นบ่ค่ะ นี่ก็ต้อที่สองค่ะ นี่ก็แตกแล้วนะคะ อืมกำลังแตกนะคะ ต้อที่สาม ตอนนี้ก็กำลังแตกคือกันค่ะ ต้อที่สี่ สรุปว่า ต้อที่ ได้ ควบแน่นไว้เนี่ยค่ะ ทั้งหมดสี่ต้อก็ได้แตก ตาทั้งหมดสี่ต้อเลยนะคะ ต่อไปสาวน้อยก็สิได้ นำลงไปปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสาวน้อยสิมาอัปเดตให้เบิ่งอยู่นะคะ วิธีการปลูก วิธีการควบแน่นนี่ใส่ได้ผลนะคะ แตกตาทุกตาเลยค่ะ หลอดมาทุกตานะคะ หลอดมาทุกต้นเลยค่ะ สำหรับผู้ใดที่อยากลองเฮ็ดแบบ สาวน้อยก็สามารถลองเฮ็ดได้นะคะ นี่แค่บ่ทันบ่ทันครบอาทิตย์เนาะค่ะ นี่เพิ่งได้แค่หกมื้อก็เขาก็แตกตาทุกตาทุก ต้นเลยนะคะ ทั้งหมดสี่ต้นแตกทุกต้นเลย ถือว่า ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ สาวน้อยก็ขอ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สาวน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ